เป็นควายไอ้สัตว์ไอ้ตัวไหนเสียงดังให้ทุเรศไอ้เหี้ยเล่นก็ควายสัตว์ เก่าควายมึงไอ้ขยะไอ้กากไอ้โง่ไอ้เหี้ยทุเรศเหมือนหน้ามึงเลยควายเหี้ยกากไอ้สันดานในชั้นต่ำ
เสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกมพวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say
จอดหน้าร้านเบียร์ไม่เป็นไรจอดหน้าร้านเบียร์
ไหวไหวไหวมาด่วนเลย
เขาให้ขับเพื่อนเขาให้ขับอย่าอย่าอย่ารีบอย่ารีบเขาให้ขับ
ชนเดี๋ยว
มึงมึงใจเย็นๆกันแล้วรอฟังคนสั่งอ่ะ
เย็น
ขอลงซ่อมรถแป๊บเดียว
คนซ่อมรถนะ
ป้าป้ามา
โอเคโอเค
ฮัลโหลพี่พี่พี่แป๊บนึงนะพี่พี่
ป้าต้องสั่งนะถ้าในอุโมงค์ผมผม
ไม่
ในในอุโมงค์ต้องชนออกไปต้องออกไปเล่นต้องเอามันออกไป
ต้องทะลุเข้าไปต้องทะลุเข้าไปได้
ต้องชนออกไปต้องชนออกไปชน
ระวังตกสะพานกันด้วยนะบอก
ชนออกไปแล้ว
ได้
แล้วแล้วเล่นปาก
ในอุโมงค์กับเรา
ปากสะพานอ่ะพี่ปากปากสะพานใช่ไหมพี่หมึกใช่ปะ
มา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 เอ็มดีทำได้เอ็มดีทำได้
มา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 
ทะลุไปนะเว้ยเพื่อนทำทำทำมันทำมันตั้ง
ทะลุนะไม่ไม่ไม่เล่นข้างในนะทะลุทะลุทะลุ
ทะลุไม่ได้นะ
มามาเดี๋ยวกูฝ่าไปฝ่าไปไอ้เหี้ยมา
ไปเลยไปเลยไปเลย
อย่างก็
ทะลุไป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 
ไม่ได้ถอยนะ
ไปรถรถกูจะพังนะรถกูจะพังรถกูจะพัง
รถกูจะพังรถจะพังรถจะพัง
กูจะพังเห็นไหมหน้า
เฮ้ยมันวางมันวางลงไปติดแล้วพอยคนนึงลงติดพอยคนนึง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมันล่วงมันล่วงเยอะมันล่วงเยอะมันล่วงเยอะ
มาเล่น
เยอะ
อ้าว
มารถกู
มาเล่น
รถกู
รถกูเลยไปมามาไม่ใช่เขียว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 ไหวไหว
ลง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 
ลงเยอะมันลง
ต้องลงแล้ว
มันลงฝั่งบ้านเรา
ต้องเล่นแล้วต้องเล่นแล้ว
ไปอุโมงค์นะ
มามา
มันลงไป
ไปมึงชนคนไอ้เหี้ยดูดิ
แล้วมึงชนคนทำเหี้ยไหนเอ๋อไอ้ควาย ยี่ทุเรศไอ้สัตว์ทุเรศเหมือนหน้ามึงเลยนะไอ้ตัวเหี้ย
ขึ้นมาเด้ขึ้นมาเพื่อนขึ้นมามึงฟังขึ้นมาดันขึ้นมาเอ็มมีดันขึ้นมาดันขึ้นมาดันขึ้นมาเพื่อนดันขึ้นมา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 
แล้วชุลมุนเกแล้วชุลมุนเกแล้วควายไม่ไหวยี่เดี๋ยวมันเห็นยี่กระจอก
ควายอะไรสัตว์ไอ้กระจอกไอ้โง่
อะไรมึงนี่สัตว์
เฮ้ย อะไรคนเพื่อนแห่งตาย
ตายดิเหี้ย
เข้าไปเอาตัวมันออกมา
เพื่อนนี้เนี่ยศพเพื่อนนี้มึงหาศพเพื่อนเลยศพเพื่อนเลย ชุบเพื่อนนี้ชุบเพื่อนกลางไฟเดียวนี้ไหวไหวไหวชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนไหวแล้วไหวแล้วอะไรพี่เลยไหวพี่ชุบเพื่อนด้วย
แบงศพเพื่อนแบงศพเพื่อนแบงศพเพื่อนโฟกัสศพเพื่อน
ตัวไหนวะเรียนตัวแหลมมาตัวไหนวะไอ้เหี้ย
ต้องมาดิต้องมาดิ
เฮ้ยมึงจะชนคนนำเหี้ยมึงเนี่ยมึงเล่นทุเรศเอาไว้สัตว์ไอ้โง่ไอ้ควายทุเรศเหมือนหน้ามึงเลยนะไอ้เด็กเหี้ย
เฮ้ยมันมันเอามันเอาเพิ่มไปต้องมาดิ
มันออกไปมาศพออกไปเอาศพมันออกไป
ทุเรศเหมือนหน้ามึงเลยนะไอ้สัตว์
ควายควายทำเหี้ยอะไรมึงควายทุเรศไอ้เหี้ย
ฟอร์มอะไรมึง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 ฟอร์มอะไร ฟอร์มอะไร มึงฟอร์มอะไรตายไปดิ
ปืนมันออกเอาปืนมันออกไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยกุ้ยไอ้เหี้ย
คุยมีแต่กุยเหี้ยกายหาย
เหี้ยชั้นต่ำเหี้ยปรสิตควาย
ไอไอเอาศพไปดิเอาศพไปดิเอาศพไปเอาศพไป
เอาดิเอาดิอยู่ห้อง
มึงเอาศพไปดิไอ้เสียเสียศพไปเสียศพไปเสียศพไปเอาไปเอาศพนี้ไปเอาไป
บ้านหลังบ้าน
เดี๋ยวกูเล่นเองเดี๋ยวกูเล่น
เล่นบ้านหน่อยโป้
มีอะไรเลยมีอะไรบ้าง
แล้วชุบแล้วชุบแล้ว
พวกนายไม่มีอะไรเหี้ยไอ้ควาย
ควายกระจอกไอ้โง่
สิบดิสิบดิไอ้สิบไม่ไหวแล้วไอ้
ไอ้เหี้ย
สิบไหวบ้าง
อีกไกลไหนไหนไอ้เหี้ยไหนแซะเพื่อนกูเป็นคุยอะไรสัตว์ไอ้โง่
มึงปิดดิ มึงเข้าไปกลางไฟดิมึงเข้าไปกลางไฟดิ
เหี้ย
นี่มึงไปกลางไฟอยู่เยอะเกินไปกลางไฟเยอะเกินไปกลางไฟเลยหลังไฟเดี๋ยวกูเล่นเองไปกลางไฟ
ไปกลางไฟดิไป
มาทีแบบกูดิคน
ไฟมันชุบหมดแล้วนะไฟมันชุบหมดแล้วนะมาด้านหลังเลยดิมันมันชุบแล้วมันชุบแล้วกลับมาดิกลับมาดิกลับมาดิดิมันชุบแล้วเห็นปะ
เฮ้ย
ควายกระจอก
ไอ้มีปากมีเสียง
เดี๋ยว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 มึงเห็นหมายป่ะหมายเป็นอยู่ได้แล้ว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 
ไปพี่โอมให้
โทษโทษโทษพี่สวยสวยสวย
โอ้ย
สวยโง่ไอ้ควาย
ไอ้ควายไอ้ควายไอ้ควายฆ่าเพื่อนตัวเองเลยไอ้โง่
แล้วคุยอะไรไอ้สัตว์คุยอะไรมึงไอ้ขยะคุยอะไรมึงไงตัวเหี้ย
ไปเล่นกับเพื่อนไปเล่นกับเพื่อนไปเล่นกับเพื่อนกลับไปหลังบ้านกลับไปหลังบ้านเดี๋ยวไม่ให้กลับไปหลังบ้านเดี๋ยวไม่ให้กลับไปหลังบ้านหลังบ้านบอกเพื่อนมาหน่อย
เอาไปเล่นกับไฟเอาไปเล่นกับไฟเอาไปเล่นกับไฟ เอาไปเล่นกับไฟเอาไปเล่นกับ
เหี้ยแม่งเยอะจังวะตรงนี้
เฮ้ยยัดดียัดดีจะตายแล้วยัดดียัดไปเพื่อนยัดไปยัดไปเล่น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 
ควายกระจอกเหี้ยไม้กูเนี่ย
มีออกกว่าควายกระจอก
โง่
เด็กศพดิ
ต้องไป
แม่งมาเยอะจัดเลย
จากไว้ได้มึงปิดตรงนี้ให้ได้ต้นไฟโดนนางร้องไห้
สวยไอ้กูตาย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 
แล้วเพื่อนหายไปไหนหมดอ่ะ
ไอ้ฝั่ง
ไฟเพื่อนเราโดนไฟเพื่อนเราโดนต้องไฟตรงนี้ให้ได้
เฮ้ยเอาพี่รามไปโชว์
ไอ้พวกเรียนจนแหลมมาตัวไหนว่าเรียนจนแหลมมาตัวไหนว่าชอบเรียนจนแหลมมากูถามหน่อยดิเรียนจนแหลมมาไอ้ควยกระจอกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกินเป็นเหี้ยกับน้องกูบ้าไอ้เหี้ยกินเป็นเหี้ยกับน้องกูบ้าไปเลย
ไอ้เหี้ยกูว่า
ไม่ต้องมาแล้ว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 ไปเลยไม่ต้องมาแล้ว ไอ้อะไรไม่ไหวป่ะ
อะไรมึง
อะไรมึงเฮ้ยนี่ได้ไปเลยมึงป้ามึงที่มันไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
ควายไม่ไหวเออ
อะไรเหี้ย
กระจอกไอ้ควายไอ้ควาย
แกงตัวเองแต่
ตายทั้งเพจเลย
ไอ้ควายไอ้เหี้ยแกงกูแตกหายใจอยู่นะแกงกูแตกมึงไหวป่ะมึงไหวป่ะ
เฮ้ยข้างหน้ามันเยอะไปเว้ยไอ้เหี้ยหนังเห็นข้างหน้าเรา
ไอ้เหี้ย
ข้างหน้าเรามันเยอะเกิน
เกิดแล้วไม่ต้องชุบไม่ต้อง
อย่าทำเพื่อนกูไอ้เด็กเหี้ย
ไหนมึงเป็นควายไอ้สัตว์ไอ้ตัวไหนเสียงดังให้ทุเรศไอ้เหี้ยเล่นก็ควายสัตว์ เก่าคุยมึงไอ้ขยะไอ้กากไอ้โง่ไอ้เหี้ยทุเรศเหมือนหน้ามึงเลยควายเหี้ยกากไอ้สันดานในชั้นต่ำไอ้เหี้ยไอ้ราชนิกุลชั้นต่ำไอ้ขยะไอ้เด็กเหี้ยเงียบหาคุยมึงไอ้สัตว์
หลังบ้านไอ้เหี้ยไปเสริมหลังบ้านเขาหน่อยไปเสริมหลังบ้านเขาหน่อยแต่คุยอะไร
เหี้ยคุยอะไรไอ้สัตว์ไอ้ขยะ
พี่กูไม่มีอะไร
เก่าคุยอะไรให้ขยะมึงเก่าคุยอะไรให้เด็กเหี้ยคุยอะไรสัตว์ไอ้สัตว์เงียบคุยอะไรเก่าคุยอะไรขยะ
แกกูแตกแกอยู่รับกูหน่อยโหลรับกูหน่อยโหลโหลเดี๋ยวไม่มีที่อยู่นะโหลควายกูในแกเลี้ยงไอ้เหี้ยกูแตกแกกูแตกกูในแกเลี้ยงไอ้เหี้ยไอ้ตัวไอ้ควายไอ้ตัวไอ้เหี้ยตัวอย่างมีบอลไอ้ควาย
ไหนไหนไอ้สัตว์ไอ้ตัวไหนจี้น้องกูมึงคล้องคุยไปไอ้สัตว์
อยู่แกเหี้ยฮัลโหลเดี๋ยว
ควายโง่ไอ้กระจอกไอ้ควายเหี้ยกาก
ควายไอ้กากแล้วมึงหนีเหี้ยอะไรแล้วมึงหนีเหี้ยอะไรไอ้สัตว์มึงปากดีเหรอไอ้สัตว์มึงหนีเหี้ยอะไรฮะมึงหนีเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ไอ้จนไอ้เหี้ยแต่งตัวก็กุยเหี้ยอะไรก็กุยสัต
สัตว์กุยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยทำตัวกุยเหมือนลูกพี่มันเลยควายกุยเหมือนลูกพี่มันเลยขยะ
ฝั่งนั้นฆ่าได้รีบ
มีสองหนึ่งมีสองหนึ่งมีสองหนึ่ง
ไอ้ควายกุยเหมือนลูกพี่มันเลยนะไอ้ขยะกุยเหมือนลูกพี่มันเลยนะไอ้ขยะไอ้เด็กเหี้ยเยี่ยมคุยมึงไอ้สัตว์ไอ้เด็กเป็ด
ละเวทไอ้คุยหนีตายดิมึงหนีตายดิ
ควายหนีตายดิเหี้ยไอ้ขยะลูกพี่มึงก็ตายไปแล้วนี่ควายกระจอกเหี้ยหน้าโง่
เพื่อนกูเอ้า
คนทีละคนทีละคนทีละคน
ไหนไหนไอ้สัตว์ไอ้ตัวไอ้ตัวไอ้ตัวไหนข้องควายอะไรหนึ่งหนึ่งไม้กูบ้าไอ้สัตว์เอาบ้าไอ้ขยะหนึ่งกูบ้าไอ้โง่ไอ้ควาย
แกงกระจอก
ไอ้ตัวไหนจี้น้องกูข้องควายไปสัตว์หนึ่งหนึ่งกูไปโง่หนึ่งหนึ่งกูไปสัตว์เอาเปล่าเอาเปล่าไอ้เหี้ยตัวไหนเก่งหนึ่งหนึ่งกูไปโง่ไอ้ควายขยะเอ้ยเหี้ยแก๊งขยะไอ้เหี้ยห้องควายมึงไอ้สัตว์ไอ้ขยะไอ้เด็กเปรตไอ้เด็กเหี้ย
ใครมีศพออกไปแล้วใครมีศพออกไปแล้ว
ต่อไปได้แล้ว
ไอ้เด็กเหี้ยตัวไหนข้องควายอะไรหนึ่งหนึ่งกูไปสัตว์ไอ้ขยะควาย
ร้อยใบหรอร้อยใบหรอไปไหนมึงไปไหน
ออกไปได้แล้วพอศพออกไปเอาศพออกไปเอาศพออกไป
ถือศพติดมือนะทุกคนถือศพติดมือด้วย
ไปได้แล้ว
ไอ้ขยะข้องควายบ้างหนึ่งหนึ่งกูไปโง่ไอ้ควายแก๊งมึงตัวไหนเก่งสุดส่งมังหนึ่งกูได้ไอ้เหี้ยกระจอก
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแจ็คไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกระจอก
เหี้ยเหมือนขี้ข้าไอ้เหี้ยแก๊งหมาหลังอานไอ้ขยะ
ออกได้แล้วออกได้แล้ว
กูเอง
ห่อได้ไหมแยกห่อได้ไหม
ตลอตลออยู่
ตำรวจดักไอ้เหี้ยตำรวจ
ตำรวจดักหมดเลยตำรวจดักหมดเลย
เออ
ขึ้นเขาดิขึ้นเขาดิขึ้นเขาดิมึง
คุยอะไรสัตว์พี่กูโดดต่อยทำมึงวงแตกแล้วกูชนแหลกทำมึงงงแดกจนสะบงแหกมึงชนะกูเหยเหี้ยมันคงแปลกเจอกับพวกกูเหยสักคงแดกมีแค่ไม้เลือสู้อะไรกับคมแฝงเมียมือสู้มือกูได้จับมันลงแขกทรงผมทรงแปดทรงแอคทรงแกะที่พวกมึงเคยได้ช่วยพอแกกูยังไม่ลงแขกไอสัตว์มาไอสัตว์กูให้มึงสองร้อยของกูเต็มตู้ไอ้นายเหี้ยมของน้อยพวกกูรวยจัดอย่าสลือมาขอพอยกูไม่สนว่ามึงเป็นใครกูเล่นมึงยัดตะขอร้อยให้